ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการใช้งานหุ่นยนต์นะครับว่า วิธีการใช้งานยังไง วิธีการเชื่อมหุ่นยนต์ยังไง อันดับแรกนะครับ ผมก็จะสอนวิธีการเชื่อมหุ่นยนต์ก่อนนะครับ อันดับแรกให้เราทำการเปิดสวิตช์ตรงรีโมทนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องทำเร็วๆนิดนึงนะครับ ผมแนะนำ ก็ อันดับแรกนะครับทำการเปิด สวิตช์ตรงรีโมทตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดตรงปุ่มโหมดนะครับ เพื่อเชื่อมต่อหุ่นยนต์เข้ากับบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก็อันดับแรก กดเปิดสวิตช์ตรงรีโมทไฟก็จะขึ้นกระพริบอย่างนี้ครับ จากนั้นก็ทำการเปิดสวิตช์ตรง หุ่นยนต์นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโหมดนะครับ ไฟสีเขียวก็จะขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ลอง กด test หุ่นยนต์ดูนะครับว่า มันสามารถเคลื่อนที่ได้ไหม นะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเชื่อมหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เราก็ทำงานได้ปกตินะครับ โอเคครับ ผมต่อมานะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ บังคับหุ่นยนต์นะครับ ว่าวิธีการบังคับหรือการใช้ฟังก์ชัน แต่ละฟังก์ชันนั้นใช้ยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ผมก็จะสอนวิธีการบังคับก่อนนะครับว่า สี่ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ ขับเคลื่อนหุ่นยนต์นะครับ ก็ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเดินหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นถอยหลังครับ ตัวนี้ก็ หมุนซ้าย หมุนขวาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มเคลื่อนที่หุ่นยนต์ และจากนั้นครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันการสไลด์นะครับ ก็คือ ปุ่ม แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง นะครับกับ อาร์ หนึ่ง เมื่อเรากด อาร์ หนึ่ง นะครับ หุ่นยนต์ก็จะสไลด์ไปทางทิศทางด้านขวา กดปุ่ม แอล สอง ก็คือหุ่นยนต์ก็จะสไลด์ ไปทางทิศทางด้านซ้ายนะครับ แอล หนึ่ง ก็คือซ้าย อาร์ หนึ่ง ก็คือขวานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟังก์ชันการสไลด์ ต่อมานะครับก็จะเป็น ฟังก์ชันของ มือคีบนะครับก็จะเป็นปุ่ม X นะครับ ปุ่ม X ก็จะเป็น ไว้สำหรับปล่อยชิ้นงานนะครับ หรือปล่อยกระป๋องนั่นเอง แล้วปุ่ม O ก็จะเป็นไว้สำหรับคีบกระป๋องนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม O มือคีบก็จะคีบเข้านะครับ เมื่อกดปุ่ม X มันก็จะปล่อยนะครับ มือคีบ ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน แอล สอง กับ อาร์ สอง นะครับ ก็คือเมื่อเรากดนะครับ ตรงคานมือคีบมันก็จะยืดเข้ามาในตัวหุ่นยนต์นะครับ เมื่อเรากด แอล สอง แล้วก็สามารถยื่นมือคีบออกไปข้างนอกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับปุ่ม แอล สอง กับ อาร์ สอง ครับ ไว้สำหรับยื่นคานของมือคีบนะครับ สุดท้ายนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันโหมดช้ากับโหมดเร็วนะครับ ก็คือ โหมดช้านะครับ มันจะเป็นทำให้หุ่นยนต์เราช้านะครับ ก็คือกดตรงสตาร์ทตรงนี้นะครับ หุ่นยนต์เราก็จะทำงานช้าลงนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็ใช้สำหรับเมื่อเราเข้าใกล้กระป๋องหรือ เข้าใกล้กระป๋องหรือจะวางกระป๋องนะครับทำให้เกิดความแม่นยำได้ดีนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ ต่อมาฟังก์ชันเร็วนะครับ ก็จะเป็นโหมดตรงปุ่ม select ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม select ปุ๊บหุ่นยนต์เราก็จะเคลื่อนที่แบบได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ไว้สำหรับเคลื่อนที่แบบทำเวลาอย่างนี้ครับ ตรงโหมดฟังก์ชัน select เมื่อเราเข้าใกล้กระป๋องอย่างนี้เราก็กดตรงฟังก์ชัน start ทำให้หุ่นยนต์มันช้าเคลื่อนที่ช้านะครับ เกิดความแม่นยำได้ดีครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการวิธีการบังคับหุ่นยนต์นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ